สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาวจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้ นะคะอ่ะเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ตัดริบบิ้นจำนวนสี่เส้น ความยาวเหมือนเดิมตั้งแต่มือเราจับจนถึงข้อศอก จากนั้นนะคะ พับครึ่งเลย แบบนี้ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองครอบไปที่หัวอันแรก เส้นที่สาม แปะหน้า แปะหลัง ให้มันล้างเส้นนี้ไว้ อ่ะ เส้นที่สี่ สอดเข้าข้างหน้า ก็หันหลัง สอดเข้าข้างหลัง อ่ะแล้วก็ดึงทุกเส้นให้ตรึง แบบนี้ แล้วก็เอาเหรียญ ใส่มาตรงกลาง จากนั้นนะคะ พับ เอาเส้นเดียวนะ จากขวามาซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายมาขวา ก็บน เส้นเดียวนะจ๊ะ ลงมาเก็บด้วยการสอด เข้ามาในนี้ ก็จะได้ กลับหลังหันจ้ะ ทำอีกทีนึง แต่ตรงนี้ใช้สอดได้เลย ให้เหรียญมันแน่นขึ้นนะคะ เส้นเดียว นะคะ มันจะมีที่สำหรับสอดอยู่แล้ว ว่า ต้องสอดตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ขึ้นมานี่ เส้นบนลงมา นี่ กลับหลังหัน มาทำด้านนี้ก่อนอ่ะ นะคะ เราเส้นนี้นะ เส้นยาว เส้นเดียว พับมาข้างหน้า แบบนี้ จากนั้นนิ้วโป้งจับไว้ พับขึ้นไปอีกรอบนึง แบบนี้เป็นสามเหลี่ยม เอานิ้วโป้งจับไว้ แล้วลูด ริบบิ้นให้ตึง โค้งลงข้างล่าง แล้วสอดเข้าช่องสีแดงนี่ช่องตัวมันเลย นี่ จะโผล่ซ้ายมือ แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ ทำทั้งสี่ทางนะคะ ดูอีกรอบหนึ่ง พับมาแบบนี้ นิ้วโป้ง จับไว้ พับขึ้นไปอีก นิ้วโป้งจับไว้ ลูด โค้งลงข้างล่าง แล้วสอด เข้าเส้นของมัน สอดเข้าสีมันเลยนะ นี่ พับเข้าข้างหน้านิ้วโป้งจับไว้พับขึ้นข้างบน นิ้วโป้งจับไว้ลูดริบบิ้นให้ตึงโค้งลงข้างล่างแล้วสอดเข้าข้างล่างเส้นมัน นี่ ฝั่งสุดท้าย พับจับไว้ พับขึ้น แล้วจับไว้ ลูดริบบิ้นโค้งลงข้างล่างแล้วสอด เข้าเส้นของมัน แล้วดึง แบบนี้ ต่อไปนะคะเราจะมาทำฝั่งที่มันว่างๆอยู่นี่เราก็เอาริบบิ้นทางนั้นเลย นะคะ อ่ะ ลูดลงมาให้ตึง โค้งขึ้นไปอย่างนี้ และบิด แล้วก็สอดเข้า ทางฝั่งสีขาว นี่เลย อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งโล่งๆลูดริบบิ้นให้ตึง โค้งลงมา บิดเอาส่วนที่หงายเนี่ยเสียบลงไป ปึ๊บ อ่ะ ฝั่งนี้มั่ง ลูด โค้งลงตามนิ้วเราเลย หงายริบบิ้นข้างล่างขึ้นบิดแล้วสอด มันจะออกฝั่งซ้ายนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ลูดลงมา โค้ง หงายแล้วบิด สอด ทางซ้ายจะโผล่ทางซ้าย อ่ะนี่ แล้วก็ดึง นิดนึง ได้แล้วแบบนี้ ตัด ปลายออก แล้วนะคะทำนี้ เสร็จแล้ว ลองทำกันดูนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ